พุทธสมาคม นครราชสีมา เผยแผ่ธรรมะ สร้างเสริมพัฒนา ศาสนิกชน
พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2499 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา และเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภายในและภายนอกประเทศ มีสำนักงานตั้งอยู่ภายในวัดสุทธจินดาวรวิหาร เลขที่ 774 ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มีผู้ดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 21 คน คณะกรรมการพุทธสมาคมประกอบด้วย คณะกรรมการบริหาร 35 คน คณะกรรมการผู้ช่วยนายก แต่งตั้งตามความเหมาะสม วิสัยทัศน์ พัฒนาจิต สร้างชีวิตมีคุณค่า ศาสนาชี้นำ สู่สังคมคุณภาพคุณธรรม พันธกิจ เชิดชูปกป้องส่งเสริม เผยแพร่พระพุทธศาสนา ทั้งภายในและภายนอกประเทศ อนุรักษ์และส่งเสริมสามัคคีธรรม วัฒนธรรม ประเพณีอันดีของไทย บำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อความมั่นคงของสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป้าประสงค์ พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ด้านศาสนาและวัฒนธรรมระดับจังหวัด พุทธศาสนาจะมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธบริษัทได้ จะต้องรู้จริง รู้แจ้ง ในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และได้รับการอนุรักษ์สืบสานไว้เป็นมรดกตกทอดไปสู่ลูกหลานในอนาคต บุคลากรต้องมีความรัก ความสามัคคี ร่วมมือกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ คำขวัญ จิตผ่องใส น้ำใจเผื่อแผ่ เผยแพร่ธรรมะ ละชั่ว ประพฤติดี มีวัฒนธรรม
พุทธสมาคม นครราชสีมา
ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาองค์กร 5 ด้านได้แก่ ด้านการบริหารพุทธสมาคม จัดให้มีการประชุมกรรมการบริหารเป็นประจำทุกเดือน จัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีปีละ1 ครั้ง จัดการประชุมสัมมนาระหว่างพุทธสมาคมจังหวัดกับพุทธสมาคมอำเภอเป็นประจำทุกปี โดยการหมุนเวียนสัญจรไปตามอำเภอต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานร่วมกัน ด้านการสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา จัดโครงการบรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อน ร่วมกับวัดสุทธจินดาวรวิหาร โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา จัดนักเรียนเข้าร่วมโครงการทุกๆปี งบประมาณได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา จัดโครงการถวายทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร นักเรียนบาลีศึกษาที่สอบปริญญาธรรมได้ พร้อมมอบรางวัลให้กับสำนักเรียนที่พระภิกษุสามเณรสอบได้เป็นจำนวนมากเป็นประจำทุกๆปี จัดกรรมการพุทธสมาคมเข้าร่วมประชุมกับพระสังฆาธิการเป็นประจำทุกเดือน นำคณะกรรมการไปถวายสักการะขอพรพระเถระผู้ใหญ่ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เป็นประจำทุกๆปี จัดกรรมการเข้าร่วมถวายพระพร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา จัดกรรมการเข้าร่วมถวายพระพร เนื่องในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการไปถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลของพระเถระผู้ใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาตามโอกาสต่างๆ ด้านการเผยแพร่เชิดชู ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา จัดโครงการอบรมอาสาสมัครพิทักษ์สถาบันชาติ พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ ร่วมกับพุทธสมาคมอำเภอเป็นประจำทุกปี โดยพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การสนับสนุนงบประมาณ จัดโครงการตอบปัญหาศีลธรรมเด็กนักเรียนในจังหวัดนครราชสีมา ทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนโล่และเงินรางวัลจากผู้มีจิตศรัทธา จัดโครงการธรรมสัญจรเยี่ยมญาติธรรมในเทศกาลเข้าพรรษา ปีละ6 วัด 6 อำเภอ ในโอกาสนี้ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่อุบาสกอุบาสิกาที่ไปปฏิบัติธรรมตามวัดต่างๆด้วย โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดโครงการเผยแพร่ธรรมะผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น สื่อสิ่งพิมพ์ และการอบรมตามหลักสูตรศาสนพิธีกรให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำต่างๆ ด้านพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม จัดโครงการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญจิตตภาวนาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา และวันพ่อแห่งชาติครั้งละ3 วันติดต่อกัน จัดโครงการอบรมสมาธิเบื้องต้นให้กับนักเรียนในจังหวัดนครราชสีมา ที่ศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติวัดวภูแก้ว อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครราชสีมา ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี จัดกิจกรรมทำบุญวันก่อตั้งพุทธสมาคม วันที่ 17 สิงหาคมของทุกๆปี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบุคลากรของพุทธสมาคมที่ล่วงลับไปแล้ว เข้าร่วมกิจกรรม โครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี โครงการหลานย่าโมนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าสิ้น เข้าร่วมกิจกรรม โครงการผู้ว่าพาเยี่ยมวัดเป็นประจำทุกเดือน เป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนำไปทอดถวายร่วมกับพุทธสมาคมอำเภอ โดยการหมุนเวียนไปตามอำเภอต่างๆเป็นประจำทุกปี จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าการกุศล เพื่อหาเงินสนับสนุนการดำเนินงานของพุทธสมาคมอำเภอ นำคณะกรรมการไปถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนในเทศกาลเข้าพรรษาวัดที่สำคัญสำคัญในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา ปีละ6 วัด กิจกรรมร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา นายกพุทธสมาคมและกรรมการ2ท่าน เข้าร่วมเป็นกรรมการดำเนินงานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย กิจกรรมร่วมกับภาคเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญสำคัญทางศาสนา และพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ จัดโดยห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา และศูนย์การค้าเทอร์มินอล21โคราช นับเป็นความภาคภูมิใจที่พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรางวัล แก่พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะสมาคมที่มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่น เสาเสมาธรรมจักร ประจำปีพุทธศักราช 2543 ได้รับโล่เกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และได้รับโล่บุคคลต้นแบบทำความดี จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนาสังคม ด้วยความมุ่งมั่นยืนหยัด เพื่อความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ปลูกฝังสร้างสรรค์ร่วมกันเพราะฟันฝ่า พุทธศาสนา ทุกอาณาเขตนอกในประเทศเชิดชูบูชา บำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ ร่วมพัฒนา นครราชสีมา พุทธสมาคม นครราชสีมา พุทธสมาคม